YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มจะไปขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้าที่เราได้คันใหม่มานะคะ ที่ในหมู่บ้านของเราฝั่งหนูแย้มเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ จะถ่ายเองก็ได้หรือเป็นไฟฟ้าก็ได้นะคะ ส่วนของแม่ปุ๋ยเป็นจักรยานไฟฟ้านั่นเอง
ไข่เอง
โห มีอันนี้ด้วยอะมีตะกร้า
ไข่เองบอกเลยยาก
ป้องกันไม่ให้ของหล่นด้วยนะ แล้วมีแบบให้ซ้อนท้ายข้างหลังด้วยนะไปเด็กๆพร้อมยัง
Aha!
เร็วเร็ว ยิ้มได้ไหมยิ้มได้ไหม
Aha!
โหซิ่ง ออกนอกถนนแบบนี้แบบเร็วๆแบบนี้ครั้งแรกเลยนะทุกที่จะแถวๆที่บ้านนะคะหน้าบ้าน แรงสุดแล้วเหรอ
แต่มันแรงได้กว่านี้อีกนะ
ค่ะ เร็วยิ้มเร็ว อุ้ยเจอเจ้าแมวเหมียว ไปเลย
Let's go!
ขึ้นดอยได้หรือเปล่า ขึ้นดอยได้หรือเปล่ายาวๆเลยจ้าหนูยิ้มชิดซ้ายค่ะ
Okay.
ไปเลย เด็กๆชิดซ้ายไว้ค่ะ เดี๋ยวรถสวนทางมา โอ้โหขึ้นหลังเต่าได้ด้วยเจ๋งเราไม่ต้องหยุดเลย เมื่อกี้นะคะแวะพักตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่ออุ้ยค่ำมืดแล้วเปิดไฟด้วยเบบีเปิดไฟด้วย
เปิดแล้วนี่
โอเค ยิ้มเปิดแล้วนะโอเคส่วนแม่ปุ๋ย นี่เปิดไฟแล้วนะจ๊ะ โอ้โหมีไฟข้างหลังด้วยเหรอ อุ้ยเจ๋งมีไฟข้างหลังด้วย แย้มมีไหมของแย้มอ่ะ
Aha!
โอ้ยสุดยอด ไปต่อเลยจ้ามีทั้งไฟหน้าไฟหลัง ลื่นปืดลื่นปืดเลยนะจ๊ะ
วู้ฮู้
ปี๊ดมาเลย
แป๊บเปลี่ยน FPS มันให้เปลี่ยนหลายอย่าง
เปลี่ยนโหมดเหรอคะ โอเคเปลี่ยนโหมด
เราขับด้วยความเร็วเบอร์3ในก็ขับตรงไปนู่นสิวิ่ง
แล้วยังเร็ว ยังเร็ว นี่เป็นซอยในหมู่บ้านนะคะ ยังเร็ว ปุ๊ดปัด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  มากันแล้วนะเห็นดวงไฟไหมสองดวง โอ้โหยังซิ่งยังซิ่ง เร็วเร็วเดี๋ยวจะชนเดี๋ยวจะชนเดี๋ยวจะชน โอ้โหเจ๋งสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้สกูตเตอร์เหมือนยิ้มแย้มนะคะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะคะที่ตรงนี้เลยนะคะ